ผมบังดลดลมนัสกาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินฮะวันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังเรื่องทำหากินโดยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตร นั่นก็คือ รถแทรกเตอร์ไฟฟ้านะฮะไม่ธรรมดาเลยนะครับ คนไทยเรา ทำได้แล้ว เจ้าเดียวหนึ่งเดียวในอาเซียน คือแทรกเตอร์ไฟฟ้ายี่ห้อแท็กนะฮะ ของบริษัท ไทยอาร์คิเทคจำกัดฮะมีอยู่สองรุ่นด้วยกันนะรุ่นหนึ่งก็คือ คินฮะ เค ไอ เอ็น ฮะ สี่สิบ ซี เอส ฮะอันนี้ก็เหมาะที่รถจะเป็นในแปลงหลักๆคือไถนา อีกรุ่นหนึ่งนะเล็กกว่านะฮะรุ่นชินะฮะ ชิสามสิบ ซี เอส อันนี้ก็เหมาะที่อยู่ในโรงสวนส่วนรถจะเป็นยังไงสมรรถนะยังไงเขาทดลองแล้วยังยังไงลองไปฟังดูครับ
ด้วย บ้านเรานะครับก็คือ โดยหลักๆแล้วจะเป็นแทรกเตอร์ที่เป็นเครื่องยนต์นะครับเราต้องการช่วยพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ให้สามารถลดต้นทุนได้นะครับ ให้ต่ำลง เราจึงมีแนวคิดว่า ในเมื่อรถแทรกเตอร์ในเมื่อรถยนต์เนี่ย เป็นไฟฟ้าได้ทำไมรถแทรกเตอร์จะเป็นไฟฟ้าไม่ได้ครับเราก็เลยทำการวิจัยพัฒนามา ร่วมสามปีนะครับทำให้พี่น้อง สื่อมวลชนหรือผู้ที่สนใจเนี่ยได้เห็น รถทั้งสองคันนี้ ข้อแตกต่างของรถทั้งสองคันนี้นะครับก็คือรุ่นสามสิบแรงนะครับรุ่นสามสิบแรงเนี่ยโดยหลักๆแล้วนะครับจะใช้ในกลุ่ม งานบำรุงรักษา งานเข้าร่อง งานพ่นปุ๋ยฉีดยานะครับหรือตัดหญ้า นะครับ ส่วนในรถรุ่นสี่สิบแรงนะครับจะเป็นงาน Heavy Load ก็คือใช้โหลดหนักนะครับเป็นงานไถพรวนไถบุกเบิกนะครับ ซึ่ง กำลังของรถทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับรถที่เป็นเครื่องยนต์แล้วเนี่ย เราให้ torque และกำลังสูงสุดเนี่ยสูงกว่า รถที่มีกำลังเท่ากันนะครับ ด้วย torque และแรงบิดของเขาเนี่ยครับ จะ เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าร้อยรอบ คุณก็จะได้ torque ที่สูงมากๆนะครับ ทั้งสองคันเลย
ต่างกับรถดีเซลยังไงครับพี่
นะครับ ต่างจากรถดีเซลก็คือรถดีเซลนะครับถ้าคุณต้องการ torque อย่างเช่นคุณบอกว่าคุณต้องการ torque สองร้อยยี่สิบนิวตัน คุณจะต้องเร่งเครื่องยนต์น่ะให้ได้อัตราเร่งกำลังสูงไปในระดับหนึ่ง ถึงจะได้ torque ในระดับนั้นแต่มอเตอร์ไฟฟ้าของเรานะครับ เพียงแค่ เราเร่งมาแค่ห้าร้อยรอบเราจะได้กำลัง torque ที่สูง มากๆนะครับครับ
ครับแล้วเอ่อ torque ที่ว่านี่มันดีกับเกษตรกรยังไงครับ
ข้อดีของ torque ที่สูงนะครับแล้วเริ่มต้น
หรือหรือว่าเรียกแรงบิดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ torque หรือแรงบิดนะครับ
อ่า
ที่สูงเนี่ยจะทำให้พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับเวลาทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเร่งเครื่องให้มันสูงมาก แล้วเกิดเสียงดังนะครับ เอ่อการที่เราจะได้งานโดยที่เราใช้รอบต่ำๆเนี่ยจะเป็นผลดีกับผู้ใช้งานเองก็คือไม่การเกิดสั่นสะเทือนการเอ่อเสียงดังรบกวนอะไรพวกเนี้ยก็จะหายไปนะครับ
ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่ารถของเราเนี่ยมีกำลังแรงมากกว่ารถเครื่องยนต์ดีเซล ในในอัตราไซส์เดียวกัน
ใช่
ใช่ไหมครับได้ทำงานได้ง่ายขึ้นมีกำลังแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ที่พวกเราดีไซน์ออกมาเนี่ยเราอยากให้เป็นความภูมิใจของประเทศก็คือว่าเราพยายามดีไซน์ออกมาให้สวยงามรูปลักษณ์โดดเด่นนะครับ
เสียงไม่ได้นะ
มีการใช้ไฟหน้าแบบใหม่นะครับแล้วก็มีการออกแบบตัวฝากระโปรงมีการออกแบบตัวที่เป็นแผงหลังคอพวงมาลัยให้ทันสมัยมากขึ้น ทั้งสองคันเนี่ยครับเป็นสองรุ่นที่เราติดตั้งระบบ Auto Guidance หรือหมายความว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับขึ้นไปนั่งเฉยๆไม่ต้องขับพวงมาลัยก็ได้ ถึงตอนจะเบรกจะต้องเหยียบเบรกนะครับยังยังเหยียบเบรกด้วยตัวเองไม่ได้นะครับยังไงตอนนี้เราสอนมันให้มันไปตามทางที่เราสอนมันไว้แล้วหลังจากนั้น ตอนจะจอดทำไงครับ หลังจากทำงานเสร็จแล้ว
เอ่อหลังจากการทำงานของเราเสร็จแล้วนะครับจากของ Auto Guidance เนี่ยก็คือทุกครั้งที่เราใช้งานนะครับเขาจะมีระบบ Memory เก็บข้อมูลเก่าๆของเราไว้ในเมื่อเราจะทำกิจกรรมครั้งต่อๆไปนะครับเราก็เรียกข้อมูลเก่าเนี่ยครับกลับมาเราไม่จำเป็นต้องไปเซตทุกครั้งนะครับสามารถเอาข้อมูลเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับเราไม่ต้องไปควบคุมไปสอนมันตลอดนะครับ
เราใช้ตัวนี้
สวัสดีครับผมพระสิทธิ์สุขสวัสดิ์นะครับเลขานุการแปลงใหญ่ระดับประเทศก็รู้จักกับทางทีมงานของบริษัทมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่ารถต้นแบบเอาไปใช้ที่แปลงในจังหวัดลำพูนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดต่อพ่วงด้านหลังแล้วก็รถแทรกเตอร์กว่าจะมาเป็นสีสวยงามขนาดนี้ ก็ก่อนหน้านี้ก็ปรับเปลี่ยนมาหลายชุดจนกระทั่งตอบโจทย์ ในส่วนของการ ลดการใช้ พลังงานที่เกิดจากน้ำมันนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือไฟฟ้าเบื้องต้นหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับ ของพวกเราแต่จริงๆแล้วตอนนี้ครับรถไฟฟ้าที่เป็นรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์มีมาแล้วและที่สำคัญรถแทรกเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ครับมันจะตอบโจทย์ในส่วนของ การประหยัดการประหยัดนะฮะการประหยัดในส่วนของการใช้น้ำมันคิดดูฮะตะกี้เหมือนที่พี่เกียรติศักดิ์บอกนะครับใช้น้ำมันหนึ่งร้อยแต่ถ้าเกิดเป็นไฟฟ้าอาจจะแค่สามสิบบาทถ้าท่านที่เคยใช้หรือว่าใช้รถเก๋งไฟฟ้าอยู่ก็จะรู้เลยนะครับ สำคัญตรงนี้การใช้ไม่ได้มีความแตกต่างจากแทรกเตอร์ที่ใช้น้ำมันเลย นะครับไม่มีความแตกต่างเลยนะครับเพราะว่ากำลังของมันก็ยังคงที่เหมือนเดิมและที่สำคัญที่สุดคือ เป็นการ ทำโดยคนไทยเพื่อคนไทยที่จะตอบโจทย์การใช้ในประเทศไทยนะครับไม่ได้นำเข้าหรืออะไรก็ตามแค่เปลี่ยนอย่างที่บอกนะฮะเครื่องถ้าเกิดสมมุติท่านมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วนะครับก็คือเครื่องยนต์ถอดเครื่องยนต์ถอดเครื่องยนต์มาเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นไฟฟ้าและเครื่องยนต์ตัวนั้นก็สามารถทำเป็นตัว charger ได้นะฮะคือพ่วงไปเราลองนึกนะครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ครับใช้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงในการทำงานต่อหนึ่งครั้งในการชาร์จหนึ่งครั้งเพราะนั้นถ้าไปทำไปไถนาแล้วกลับมาที่บ้านอีกมันก็ไม่ตอบโจทย์แต่เอาตัวที่เป็นเครื่องยนต์เดิมเนี่ยครับไปต่อชาร์จไปชาร์จแค่ชั่วโมงเดียวก็ใช้ได้อีกประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะจะตอบโจทย์ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งกลับหลายคนคิดว่ามันจะไม่ตอบโจทย์ในส่วนของการทำงานเพราะว่าถ้าไปทำงานแล้วท้องไร่ท้องนากลับมาก็ที่หาจุดชาร์จมันไม่แทบมันจะไม่มีแต่สำคัญที่สุดตัวนี้ครับมีตัวพร้อมที่ทำคือตัว charger ด้านหลังนะครับสำคัญยิ่งกว่านั้นคือลดลดโลกร้อนแน่นอนนะครับตอนนี้เทรนด์โลกร้อนสำคัญและที่สำคัญเหมือนที่พี่ทิเป้บอกตะกี้คือไม่มีน้ำมันหรืออะไรก็ตามหยดลงในพื้นที่ภาคการเกษตรมันเป็นการ save save ต่างๆมากมายนะครับอันนี้ขอบอกได้เลยจากที่เอาไปทดลองใช้ในแปลงในสวนลำไยแล้วก็สวนนาข้าวในจังหวัดลำพูนตอบโจทย์มากครับตอบโจทย์มากเพราะว่ากว่าจะทำได้ขนาดนี้ มองว่าเป็นการพัฒนานะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุด แทรกเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้มีกำลังในการทำงานเทียบเท่านะครับเทียบเท่ากับแทรกเตอร์ที่มีอยู่ทั่วไปนะฮะที่มีอยู่ทั่วไปและผมมั่นใจว่า ราคาหรือว่าในส่วนของ วิธีการขายตอบโจทย์ตอบโจทย์ครับแล้วก็เข้าถึงเข้าถึงในส่วนของพี่น้องเกษตรกรนะครับเข้าถึงพี่น้องเกษตรกรหวังว่าทุกท่านที่ได้ ได้ได้ได้ฟังอยู่วันนี้ก็คงจะเข้ามาดูและเข้ามาศึกษาร่วมไปด้วยกันวันนี้ไม่มีใครหรอกครับไม่มีใครที่จะใช่ว่ารับในสิ่งใหม่ๆได้ทันทีก่อนหน้านี้เราเคยมีโทรศัพท์ที่บอกว่าเอ้ยมันมันมันไม่น่าใช้งานได้ เราก็ใช้กันเต็มบ้านเต็มเมืองเช่นเดียวกันรถไฟฟ้าตอนนี้ครับขายแทบจะไม่มีออเดอร์ใหม่เออไม่ใช่แทบจะไม่มีของที่จะขายรถไฟฟ้าเพราะฉะนั้นแทรกเตอร์ไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันครับผลิตโดยคนไทยฝีมือคนไทยฝากไว้ด้วยครับ
ราคาของคันนี้นะครับซึ่งเทียบเท่ากับรถ สี่สิบถึงหกสิบ แรงนะครับ ราคาตอนปัจจุบันเนี้ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ เมื่อเทียบกับรถนำเข้าจากต่างประเทศอยู่ สอง ล้านกว่าบาท ถือว่าถูกมากในในภูมิภาคนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เลยครับ เพราะตัวนี้มีระบบ auto guidance ให้ด้วย เนื่องจากระบบ auto guidance หมายความว่าที่เมื่อกี้บอกว่ารับสัญญาณจากดาวเทียมอะฮะระบบตัวนี้อย่างเดียวข้างนอกก็ขายกันอยู่หลายแสนแล้วนะครับ แต่เราใส่ให้เลย ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าต้องไปซื้อแยกต่างหาก ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นราคาต่างประเทศอยู่ที่ สอง ล้านกว่ากว่า ปัจจุบันเราอยู่ที่ล้านสองห้าตัวที่ล้านสองเก้ามีระบบ auto guidance ให้ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาค่าตัวของแต่ละของสองรุ่นนี้นะครับ ซึ่งถือว่าถูกมากๆในบรรดา อาเซียนนี้เลยนะครับไม่มีใครทำได้แต่แล้วไอ้ตัวเรื่องของตัวที่เป็นไฟฟ้าการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่ชั่วโมงหมายความว่าหลังจากเราใช้ไปประมาณสี่ชั่วโมงคืออันนี้คืองานไถเลยนะฮะ มันจะหมดใช่ไหมครับเราสามารถจะเติมกลับไปได้ภายในหนึ่งชั่วโมงเต็ม หนึ่งชั่วโมงก็เต็มหมายความว่าช่วงพักเที่ยงพี่น้องเกษตรกรต้องทานข้าวอยู่แล้วเราใช้ช่วงเวลานั้นนะครับในการเติมน้ำมันเอ้ยเติมไฟฟ้าเข้าไปแล้วก็กลับไปทำงานช่วงบ่ายได้ตามปกตินะครับอันนี้ร่วมกับการซื้อรถของเราว่าถ้าเกิดซื้อรถในงานพร้อมกับซื้อเครื่องชาร์จของเขาเขาลดให้ สองหมื่น บาทด้วยนะครับอันนี้ก็แจ้งพี่น้องไว้ครับผม ใช้เวลาในการผลิตสามเดือนนะครับคันแรกก่อนช่วงคันแรกก่อนสามเดือนแต่หลังจากนั้นเราจะเริ่มผลิตได้เยอะขึ้นและเร็วขึ้นแต่ช่วงแรกเราอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับปรุงแล้วก็เตรียมลายผลิตนิดหนึ่งนะครับสำหรับ
ในเรื่องของคุณภาพก็ มั่นใจได้ใน เอ่อเป็นรถยนต์หนึ่งคันที่มีจำหน่ายในท้องถนนนี่แหละครับครับผม